ทำอะไรได้บ้างตัวนี้
อันนี้ก็คือว่าเอาไว้ปอกสายอย่างเช่น
ไหนไหนไว้ปอกสาย
สมมติเนี่ยมันจะมี มันจะมีเลขอยู่สายอย่างเช่นว่า สายไฟ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ปอกตามร่องนี้ตามร่องที่เขาตั้งไว้
อ่า
พอเรากดปุ๊บมันก็จะพอดีกับสายแล้วก็สามารถ ดึงลากมาได้นี่ก็
อ่า
หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดหก สองจุดศูนย์ สองจุดหก สามจุดสอง มิล ก็เหมือนตัวนี้เราจะดึงออก อันนี้สามารถตัดตัดก็ได้ อันนี้ก็เอาไว้แบ่ง เอาไว้แบ่งสาย
อ๋อแบ่งสายอ่า
แบ่งสายได้เนี่ย แบ่งสายได้ตรงนี้อ่า
อ๋อแบ่งก่อนเลย
ใช่ครับแบ่งก่อนเลยแบ่งสายเหมือนว่าเนี่ย เส้นสายสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสาย เนี่ย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า แล้วก็แค่มาที่เลข หนึ่งจุด ศูนย์จุดแปด
อืม
ศูนย์ อ่านี่ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์ ปุ๊บมันตัด
อ่า
อ่าสามารถปอกได้เลยอันนี้คือสายความหนาของมันก็คือหนึ่งมิล เราก็ปอกปุ๊บมันก็จะเหลือแค่ข้างใน ศูนย์จุดห้า
อ่า
แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ตรงแดงแล้วก็เราก็ม้วนตรงนี้ได้เลยอ่าม้วนม้วนได้เลยม้วนเก็บได้เลย
อ๋อม้วนม้วน อ๋อ
อ่า
มันมันจะเป็นเกลียว
จะเป็นช่องใช่จะเป็นเกลียวเนี่ย
อืม
หรือว่าเราเราเราจะต่อสายเบอร์ สองจุดห้า เราก็ใส่ไปทีละช่องทีละช่องทีละช่องพอครบสี่เส้นแล้วก็ปุ๊บเราก็ม้วนได้ม้วนอย่างนี้ได้เลย
อื ม
มันก็
มันก็จะมันก็จะ
ใช่เป็นครีมอเนกประสงค์ก็เก็บพับได้อย่างนี้
อ๋อ อืมตัดตัดก็ได้
ตัดได้
แต่ลองตัดดิ
ตัดตัดสายใหญ่นี้สบายเลย
อ่า
สบายเลยใช่
โอเค
ครับ